โอเคค่ะ โทษที หาของไม่เจอ ไปหาของอยู่ นึกอะไรขึ้นได้ก็ชอบไปทำทันที เหมือนเป็นโรคจิตปะเหมือนเป็นเด็ก hyper ปะโอเคค่ะ หาไม่เจอเอาไว้ไหน ข้างล่างแน่ๆเลย ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะมา Ten of Cup นะคะ ระวังให้ดี คนคนนี้เป็นคู่กรรมนะ จะกลับเข้ามาวนเวียนในชีวิตคุณอีก อือฮะ Two of Wands เขาตามสืบตามส่องคุณด้วยนะ อือฮึเป็นคนในครอบครัวเหรอ เนี่ยมันมี Ten of Cup อะเหมือนคนนี้อยากจะมาเป็นครอบครัวกับคุณ เป็นคนรักเก่า โอ๊ยตายแล้ว Energy มีแต่คนรักเก่านะคะวันนี้ค่ะ ประมาณนี้นะ คนที่มาช่วยเหลือเรื่องการเงินของคุณก็ดูไว้เป็น guideline นะคะ อาจจะตรงไม่ตรงไม่เป็นเรื่อง เอ้ย ไม่เป็นไรนะคะ มันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวเนาะ ไปค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ หาของก่อน